ครับ
คุณสนธิยาสวัสดี ติดตามกำกับดูแลแล้วก็ตรวจสอบกรณีการ call out ของดารา
ครับ
นักร้องนะฮะ นักแสดงผู้มีชื่อเสียงต่างๆ
อืม
เกี่ยวกับโควิด มันมีคนที่ไปด่าทอ ไปแจกของลับของหวงของดาราคนต่างๆ อาทิเช่น คุณอ้ำพัชราภา ก็มีคนไปพูดจาหยาบคายด่าทอ
อ่า
ด่าพ่อล่อแม่พูดตรงๆ หรือว่าแจกของลับด่าเขาประนามเขาอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ไอ้อย่างเงี้ยถือว่า
อืม ละเมิดแล้ว จะละเมิดแล้ว
ละเมิดแล้วใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ มันมันเริ่มต้นที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เลย จะเข้ากฎหมายอาญาหรือไม่ก็ต้องดูที่ wording ถ้าเป็นคำที่ไม่สุภาพก็จะเป็นการดูหมิ่น ทีนี้คำว่าดูหมิ่นเนี่ย ถามว่ามันดูหมิ่นซึ่งซึ่งหน้าได้ไหม หรือว่าดูหมิ่นด้วยการโฆษณา ก็เป็นว่าคำที่มันไม่สุภาพเป็นคำดูหมิ่นก็เป็นการหมิ่นประมาทไปเลย เป็นหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นดูหมิ่นก็ต้องดูที่ wording ยิ่งเช่นว่าอีร้อยสามีอย่างนี้เป็นหมิ่นประมาทนะ
แสดงว่ามันก็ชัดเจนว่าอันไหนที่จงใจหมิ่นประมาทเขา
ใช
แล้วแต่ทีนี้ประเด็นคือว่าคำว่าโฆษณา
่ อืม อ่า โฆษณาคืออะไรล่ะ โฆษณาก็ง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก กู กู มึงแล้วก็มัน
อืม
มัน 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 มันอีกหลายคน ที่ได้ยิน
อ๋อ
ที่ได้รู้ ที่ได้เห็นนั่นแหละเป็นโฆษณาเลย ต้องมันต้องเป็น
เข้าใจ
wording ที่บอกว่า ชั่วร้าย
อันนี้คือจะโดนแล้วไหมฮะหมิ่นประมาทโฆษณา
ถ้าถ้า เอางี้ก็ เอางี้ก็ง่ายๆ สมมติว่าแกน่ะ
อ่า
ไม่ออกมาช่วยฝ่ายประชาชน ไม่ออกมาช่วยฝ่ายประชาธิปไตย
อ่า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 
สงสัยแกจะไปรับเงินรับทองมาจากรัฐบาลแล้วละมั้ง
โอ้
สมมตินะที่อันนี้ถือเป็นการหมิ่นประมาท ก็ถือว่ามี
อ่ะแล้วถ้าเกิด
มีพฤติกรรมในการเป็นคนชั่ว
แล้วถ้าทำโฆษณาใน Facebook ด้วยหมายถึงว่าคนเนี้ยไปลงเอาภาพเข้ามาแล้วก็ใส่คำพวกนี้เข้าไปแล้วก็ออนใน
อ่า อืม
Facebook ในสื่อโซเชียลมีเดียอย่างนี้
อืม
ผิดอะไรอีกบ้างพี่
อย่างนี้ ผิดกฎหมายเดียวก็คือผิดความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย มาตรา สิบสี่ แก้ไขใหม่
อ๋อมีแก้ไข
หลังจากที่ว่าหลังจากที่ออกมาใช้ได้ประมาณสัก สองสาม ปีหรือไงเนี่ย หรือว่าไม่เกิน สิบ ปีแล้วกันอ่ะ
อ่า
หมายถึงว่าพอ พอมี Facebook กันใช่ไหม ก็มีการด่ากันตาม Facebook สะบั้นหันแหลกมีคดีขึ้นศาลเยอะมาก
ใช่ใช่
อืม เพราะงั้นศาลเห็นว่ามันไอ้บางอย่างเนี่ยมันน่าจะจบจบลงง่ายๆได้ เออ อย่าให้คดีมันรกลงรกศาล ศาลเลยบอกว่า
ผมนึกออกผมนึกออก
เอาบอกว่าให้เป็นเป็นให้ถ้าเข้าลักษณะหมิ่นประมาทเนี่ย
อ่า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 
ก็ให้มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาอย่างเดียวพอ ไอ้พรบคอมพิวเตอร์ก็ยกเลิกไป
อ๋อยกเว้นว่าเป็นข้อมูลที่เท็จอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปอันนี้ก็ชัดเจนนะฮะก็ก็เป็นเรื่องราวที่ชัดเจนว่าการ
อ่าอ่า
call out ที่ไม่ได้ด่าทอใครนะฮะการ
อ่า
call out ที่โอเคบ่นรัฐบาลคุณก็บ่นไปคุณบ่นได้คุณมีสิทธิ์บ่นเนาะ
ครับ อ่า อ่าบ่นได้ คุณมีสิทธิ์บ่น
แล้วก็อ่าคุณมีสิทธิ์บ่นคุณมีสิทธิ์จะต่อว่าเขาเพราะว่า
รัฐบาลก็มีสิทธิ์ร้องเพลงนี่
ยังไงครับพี่อ๋อลบได้ใช่เออใช่ใช่ใช่ก็แก้ไขสิเนาะก็แก้ไข
เบื่อ เบื่อคนบ่น แก้ไขได้ ลบได้ นู่นนี่นั่นได้ แล้วก็ทำตัวให้ดีไป
เออเออเนี่ยพี่แข้งพูด
หรือไม่ก็ร้องเพลงเบื่อคนบ่น คนบ่นเลยก็ว่าไป
โอ้แหมเพลงมาสักเก่าใช่ไหม
<laughs>